ค่ะนี่ก็จะเป็นวิธีขอเงินคืนจาก Google Play Store อีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการที่เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็กดไปที่การชำระเงินนะคะ งบประมาณและประวัติการสั่งซื้อ ค่ะ ก็จะเจอยอดเงินที่ได้ชำระไปนะคะ กลับออกมาที่หน้าโปรไฟล์เดิมนะคะ กดไปที่ความช่วยเหลือและความคิดเห็นนะคะ ขอเงินคืนได้เลยค่ะ จากนั้นก็เช็คดูอีเมลก่อนนะคะ ว่าตรงกับอีเมลที่โดนหักไปหรือเปล่า แล้วก็เลือกรายการนะคะ ที่ต้องการขอเงินคืน เลือกเหตุผลในการขอเงินคืนนะคะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะคะ จากนั้นก็รออีเมลจาก Google นะคะ ที่ส่งมานะคะ ว่าจะได้รับเงินคืนหรือเปล่านะคะ อีกวิธีที่เราสามารถขอเงินคืนได้นะคะ โดยการไปที่แอปโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะมีนโยบายการคืนเงินอยู่นะคะ ก็ให้กดลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะคะ ทั้งนี้นะคะ การที่ได้รับเงินคืนนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของทางแอปด้วยนะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะติดต่อกับทางแอปได้โดยตรงนะคะ โดยการที่เข้าไปที่แอปนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ข้อมูลติดต่อของนักพัฒนาการซอฟต์แวร์นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์หรือว่าอีเมลหรือว่าที่อยู่นะคะ ให้ไว้นะคะ ก็ลองเข้าไปติดต่อดูได้นะคะค่ะ จบคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ